สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้พี่จะบอกนะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับผมรับไอวอลฟรีๆรับท่าทาง Free Fire World Series แบบฟรีๆนะครับผมแต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งครับเราต้องช่วยกันนะครับผมก็คือ มันจะเป็นการแบบเออความร่วมมือสามัคคีนะครับผมก็คือทำภารกิจภารกิจหนึ่งทั้งเซิร์ฟนะช่วยกัน สูงสุดแสนหนึ่งอ่ะแสนคนอ่ะ ถึงจะได้รับยกเซิร์ฟนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผม สัปดาห์นี้นะครับผมจะมีไอเทมใหม่มาด้วยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่เลยแต่มันจะเสียเพชรนะก็มีทั้งฟรีด้วยนะครับผม top up รับท่าทางใหม่แล้วก็ชุด Free Fire World Series ผู้ชายนะครับแล้วก็ร้านค้าแห่งความมืด Free Fire World Series สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ซองควงใหม่นะครับซองโบราณนะครับมรกตนั่นเองนะครับผมกลุ่มพลังมรกตนะเป็นปืนใหม่นะครับผมก็ต้องรอดูว่า จะเดือดแค่ไหนนะครับผมแต่สำหรับคนที่ไม่มีเพชรนะครับเติมเพชรรอนะครับขอแนะนำนะครับผมแอปนี้แจกบัตร TrueMoney ไปเติมเกมแบบฟรีๆนะครับขอแนะนำเลยนะครับผมสวัสดีครับผมสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆด้วยบัตร TrueMoney แบบนี้รับแบบฟรีๆแล้วขอแนะนำแอปแอปนี้เลย Happy Dummy นะครับผมแอปนี้ไม่ใช่การพนันแต่อย่างใดอยู่ใน Play Store เลยสามารถดาวน์โหลดได้ทุกคนสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมมามาดูกันนะครับผมสังเกตที่ coin นะครับ coin ตัวนี้เราจะเก็บสะสมทางกิจกรรมของเกมก็คือเราเล่นไปก็จะเก็บสะสม coin ไม่ว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนหรืออะไรนะครับผมเราก็จะได้ coin เยอะขึ้นและนำไปแลกบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเดี๋ยวพี่ดูเปิดประวัติให้ดูนะครับผมนี่เลย สามพัน ก็คือ หนึ่งพัน ทู สองพัน ทู สามพัน ทู ก็คือแลกแบบฟรีๆแล้วก็เอาเลขไปใส่เลยนะครับผมอ่าสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยตรงคอมเมนต์นะครับผมอย่าลืมดาวน์โหลดกันนะ ก็เช็คอินทุกวันเล่นกิจกรรมของมันก็จะได้ coin เพิ่มขึ้นแล้วก็ไปแลกรับบัตร TrueMoney แบบฟรีๆโอเคเรามาดูที่ coin ก่อนนะครับผม coin ตัวนี้นะครับผมก็สามารถแลกได้เลยแลกตรงไหนล่ะพี่แลกข้างล่างนะครับผมที่เป็นปุ่มกดนี้กดเข้าไปเลยนะครับผม ย้ำนะสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเติมเกมฟรี กดเข้ามาตรงสีม่วงนะครับผมตรงนี้เลยกดเข้ามาปุ๊บก็จะมีบัตร TrueMoney แบบฟรีๆให้เราแลกเลยนะครับผมนี่แล้วก็เอามาเติมเกมเลยหรือจะเอามาเติม TrueMoney Wallet ก็ได้นะครับผมสำหรับผู้ที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยและบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยก็อย่าลืมกดเข้าไปนะครับเช็คอินทุกวันเล่นทุกวันนะครับผมก็มีภารกิจของมันเก็บโทอ่าเก็บ coin เนาะไปแลกบัตร TrueMoney แบบฟรีๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนี่ก็พี่ก็เติมแบบรายเดือนนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมก็คือการแข่งขัน Free Fire World Series นะครับผมเราจะรับไอเทมถาวรทั้งหมดเลยนี่เลยนะครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมสองทุ่มนั่นเองสองทุ่มเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับผมแจกทั้งตัวละครฟรีบัตร ต่างๆนะครับผมรวมรวม รวมถึงไอวอลใหม่ด้วยไอไอวอลเก่านะน่าจะเก่านะครับผมก็คือเป็นสามสีเลยสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวนะครับแล้วก็ครบหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแสงคงนะครับผมบอกเลยว่าได้ท่าทางด้วยนะครับผมแล้วก็บัตรสร้างห้องไปอีกนะครับผมนี่เลยก็ดูครบจบแจกนะครับผมก็คือครบ ห้าหมื่น คนนะครับผมรับไปเลยนะครับผมตัวละครฟรีเลือกได้ไม่ต้องไปทำลิงก์และระบบลิงก์แล้วนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมก็คือระบบลิงก์ก็คือเหมือนที่พี่สอนไปใช่ไหมใครไม่รู้ก็ไปดูอยากได้ตัวไหนก็ไปทำนะเล่นบ่อยๆนะครับผมก็ครบ หมื่นห้าพัน ป่ะหรือ หมื่นสี่พัน นะลิงก์นะครับผมก็จะได้ตัวละครตัวนั้นมาเล่นนะครับผมนี่เลยก็ถ้าเกิดได้ตัวนี้ก็คือไม่ต้องไปทำลิงก์นะครับหยิบได้เลยหยิบเอาเลยนะครับก็มีวูคองมีอะไรหลากหลายน่าจะหลายตัวนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะ อ่าดูครบนะ ห้าหมื่น คนนะครับผมได้เลยตัวละครฟรีหนึ่งตัวนะครับเลือกเอานะตัวไหนก็ได้นะครับผมอ่าต่อไปนะครับผม choice ที่สองนะครับผมก็คือมี sharp สองโดย sharp หนึ่งก็คือ ห้าหมื่น คนนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับผมก็จะได้ ice wall สามสีนะครับเลือกเอาสีใดสีหนึ่งสีแดงแล้วก็สีฟ้านะครับผมแล้วก็สีเขียวนะครับง่ายๆเลยนะครับผมตัวนี้เลยนะสีเขียวน่าจะมีกันแล้วนะอ่าน่าจะเป็นตอน สีภาคนะที่เขาแจกสีฟ้าก็น่าจะไม่มีพี่ไม่มีนะครับผมแล้วก็นี่เลย นี่อะไรเอ่ยนี่เห็นไหมก็อันเดิมนั่นแหละ <laughs> ก็คือแต่พี่คิดว่ามันแจกหมดนะก็คือไล่มาก็คือมีไอวอลก็คือแต่ไอตัวเนี้ยคือมันน่าจะแจกอ่ากล่องหยิบตัวละครในหยิบหมดเลยนะครับผมอ่าครบหนึ่งแสนคนนะครับได้บัตรสร้างห้องสามใบนะครับผมเอามายิงกันเองก็ได้นะครับผมก็คือ <laughs> นึกแล้วก็ขำนะพี่ดูนะครับแบบว่าเออเอามายิงกันเองแล้วก็ร้องไห้นะน้องพี่นะ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับผมท่าทางนี้นะครับหนึ่งแสนคนได้ด้วยนะครับผมก็ช่วยกันวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมสองทุ่มตรงนะครับผมก็มาเชียร์ทีมไทยด้วยนะครับผมมาก็ประมาณนี้เลยนะครับผมของของรางวัลก็ประมาณนี้แหละแจกกันมาจนถึงจะสิ้นสุดกิจกรรมและสิ้นสุดจนสิ้นเดือนแล้วก็อัปเดต patch ใหม่เลยนะครับผมมา <coughs> ประมาณนี้เลยนะครับผมไหนมันอยู่ไหนนี่ พี่หาทางด้านของวันไหนเนี่ยอ่ะน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมสองทุ่มตรงนะครับผมเป๊ะเลย อ่าก็ช่วยกันดูหน่อยนะครับผมก็ได้ยกเซิร์ฟนะถ้าเกิดช่วยกันนะถ้าไม่ช่วยกันก็ไม่ได้นะครับผมเออแล้วอยากได้ไอไอวอลสีไหนก็เม้นมาคุยกันหน่อยนะครับผมต่อไปเราจะไปดูนี่ครับผมก็คือ คิวสะใจนะครับผมก็คือคือล่ากล่องดวงใจก็คือก็คือแบบว่าเราต้องสังหารทั้งหมดห้าสิบคนน่าจะได้กันแล้วมั้งห้าสิบคนเองนะครับผมก็คือห้าสิบคนเท่านั้นก็ฆ่าเลย หมดเขตวันที่ยี่สิบสามนะครับผมก็จะได้ทางด้านของกล่องดวงใจ Free Fire World Series ตัวนี้เลยสวยๆมีโปรแกรมออกมาด้วยนะครับผมเออไม่ธรรมดาเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมเออรับแบบฟรีๆไปเลยนะครับผมต่อไปก็ตัวนี้ก็น่าจะได้ครั้งที่แล้วก็ที่ได้แชมป์นะครับผมก็คือได้มาเลยเสื้อตัวนี้นะครับผมแล้วก็บัตรสร้างห้องครับแรนนะครับผมแล้วก็ตั๋ว อี โว สองใบ แล้วก็หมาป่าเดียวดายนี่ก็คือ พี่ไม่ค่อยได้เล่นนะ ก็คือได้รับฟรีนะเล่น สิบห้ารอบนะครับผม สิบห้า เกม ก็ได้ไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมเข้ามาดูกันนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเค งั้นเจอกันคลิปต่อไปนะครับสักเมื่อไหร่เล่ายังไม่หมดครับ กล่องโทเค็นตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผมนี่นี่นี่คือเอามาคือมาแลกอ่ะพี่ถามจริงๆว่า ชอบกันใช่ไหมชุดชุดพวกเนี้ยคืออะไรอ่ะพี่ไม่ค่อยชอบอ่ะดูดิแต่ชุดมันเท่อยู่นะ แต่ก็ก็คืออันนี้มันเปลืองนะเราก็เก็บเพชรไปหมุนทางด้านของ ของที่จะมาพรุ่งนี้เป็นต้นไปอาจจะไปหมุนซองโคงซองควงนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะอ่าส่วนตัวนี้นะครับผมสำหรับคนที่ไปเปิด กล่องนะครับผมเอาโทเค็นมาสะสมแลกนะครับผมก็เลือกเอานะครับ ระหว่าง top up ตรงนี้ดีกว่าไหมพี่คิดว่าดีกว่านะเออสำหรับคนที่มีเพชรก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมได้บัตร TrueMoney แบบฟรีๆไปเติมเกมแบบฟรีๆนะครับ เห็นไหมสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเก็บเพชรไว้นะครับผมก็จะได้นะครับผมโอเคต่อไป เรามาดูกิจกรรมตรงนี้นะครับทำกันถึงไหนแล้วครับผมพี่ก็ทำจนได้ที่หนึ่งเนี่ยครับผมก็เก็บโทเค็นเรียบร้อยสอนหาโทเค็นเรียบร้อยแล้วนะครับผมกิจกรรมง่ายๆเนาะ Free Fire World Series ตัวนี้นะครับผมไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับผมก็ได้ pin ด้วยนะสำหรับคนที่หนึ่งถึงสิบห้านะครับผมที่เหลือก็ไม่ได้เนาะก็เข้าร่วมกิจกรรมกันเยอะหรือเปล่ามันเปิดเทอมด้วยเนาะมันก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมอ่าก็แลกของรางวัลอีกสามวันก็จะแลกของรางวัลแบบพิเศษแล้วนะครับผมอ่าสอนเลือกทีมพี่ก็สอนหมดแล้วนะครับผมหรือจะเป็นสุดยอดปืนสมรภูมินะครับผมก็กด Barrett ไปเลยแล้วก็แชมเปี้ยนก็เอา อีโวสีแดงนะเป็นทีมไทยนะครับผมก็วันที่ยี่สิบเอ็ดก็เข้ามารับกระเป๋า Free Fire World Series ตรงนี้นะครับผมช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเนาะพี่ก็จะหายหายไปสักพักหนึ่งนะครับผมก็ยุ่งด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็อย่าลืมนะครับผมไปทำกันนะครับผมแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาดูคลิปกันเยอะๆนะครับผมก็คลิปการแข่งขันนะไม่ใช่คลิปพี่นะการแข่งขันพิมพ์ว่า Garena Free Fire ก็จะมีช่องทางทุกช่องทางในการแข่งขันนะครับผมเออก็คือเขาแข่งขันกันเราก็ไปดูสองทุ่มตรงนะครับผมประมาณนี้เลย ก็อย่าลืมได้วอสามสี่ได้ตัวละครฟรีและบัตรสร้างห้องนะครับผมช่วยกันนะวันที่ยี่สิบเอ็ด สองทุ่มตรงนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับอยากได้สีไหนก็เม้นมาคุยกันหน่อยนะส่งพี่ได้ชอบสีแดงนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเจอกันคลิปต่อไปครับผม